เนี่ยมาแล้ว
กำลังดีตอนนี้กำลังดี กำลังกินเลยเนี่ย เดี๋ยวปรบมือมังกรลูกน้ำโจ เป็นขบวนที่หนึ่งนะครับมังกรทอง ลูกน้ำชนนะครับ ตอนนี้อ้วนขอรถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน่อยซ้ายขวานะหนู ซ้ายค่อยๆล้อไป ครับขอมอเตอร์ไซค์ผ่านด้วยนะจ๊ะ ล้อซ้ายเลยจ้ะล้อซ้าย ก็กำลังงัดเอาเข้าปากด้วย เจนี่ก๋วยจั๊บและก๋วยเตี๋ยวหลอด ค้าขายกำไรดีมั่งมีตลอดไป นะ ค้าขายตลอดปีมั่งมีตลอดไปครับต่อเพลงสุดๆครับผม ครับผม เดี๋ยวปรบมือครับมังกรทอง ลูกน้ำชนครับ และที่เห็นอยู่นี้เป็นทีมงานของมังกรทองลูกน้ำชน มอเตอร์ไซค์ผ่านด้วยนะครับ กราบประทานอภัยที่ด้วยนะครับนะ
ต้องขออภัยในการใช้รถใช้ถนน
อาจจะเดินทางไม่สะดวกครับต้องขอกราบประทานไปขอมอเตอร์ไซค์ผ่านด้วยจ้า
ครับมังกรลูกน้ำชนทำการแสดงโชว์อยู่เสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมายามังกร
ครับแสดงเสร็จไปรอหน้าปากซอยเลยนะครับ
และอย่าเพิ่งออกไปนะครับ นะครับมาถึงโกวา ก็ขออนุญาตเอ่ยนาม ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่พวกเรารักเคารพครับ
ครับผม
คุณพ่อสมยศวัฒนมงคล
ครับ
นะครับและที่อยู่ในขบวน แห่เทียนจำนำพรรษา ก็ท่านธีรเสกวัฒนมงคล
หรือสกนิ่มนะครับนะ
หรือที่ทราบกันในนามว่านิ่มโกวอ
ครับผม
พร้อมกับครอบครัว นะครับ ของคุณสุขสวนที่
ครับผม
นะทีมงานสหายฝั่งธนและที่สำคัญครับ ชมรมช่วยเหลือผู้
ศพไร้ญาติศพไร้ญาติครับเสียงปรบมือลูกน้ำชนครับ
ครับขอขอบคุณคุณอำนวยหริยานนท์หรือว่าพี่แดงโกบอของพวกเราครับ
และนี่คือรถต้มเทียน
เดินเคียงคู่เคียงบ่าเคียงไหล่มากับคุณ สมบูรณ์แซ่เกี่ยวประธานบริษัท
ยามลมมัน
โนโพ ครับผม
มันทางมันทาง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 ตอนเขาเดินเลียดา
อริสาเรียกมา ยังไง ขอเสียง FC มาริสาหน่อยแล้ว
ยังมวนอยู่คือเก่าหน่อยเฮา หน่อยที่ไปกลับมาจำห้อยบรรยากาศบ่มีแนวสิมาเฮ็ดให้ฮักเฮาเสียหลักกันว่าเฮา
ขอบคุณทุกท่านนะครับและร่วมบุญกับทางวัดใหม่ทางนะครับเดินเทียน
จะหับกันอยู่มือเก่า เราสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปเดิน
ขอบคุณคุณวิสันจุปิจิโตไปหลอตลาดพลู นะครับและทีมงาน ของคุณสุขสวนที่ นี่คืองานบุญประเพณีของบ้านเรานะครับนะ งานบุญประเพณีของชาวฝั่งธนบุรีบ้านเรานะครับ และพรุ่งนี้ก็ไปเจอกันที่ตลาดพลู อีกหนึ่งงาน ที่คุณอำนวยหริยานนท์และท่านสกจิรเสกพร้อมกับคุณพ่อสมยศวัฒนมงคลไปเป็นประธานกิติมศักดิ์ที่นั่นนะครับ และทีมงานแรก ที่จะทำการแสดง เป็นผลงานการแสดงของทีมงานสิงโตเก่า นะครับ ที่ขึ้นชื่อลือนาม ไป
ในสไตล์ของสิงโตพื้น ลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์
เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันตั้ง
ครับ ซึ่งขณะนี้ พื้นนั้นที่อนุรักษ์อยู่ไม่กี่คณะ ไม่ว่าจะเป็นลูกพ่อพายบาง นะครับแล้วก็ลูกธนบุรี และอีกหลายๆคณะครับที่ อนุรักษ์การแสดงลูกเจ้าพ่อเขาตกนะครับ และอีกหลายๆคณะครับ แต่มีจำนวนไม่มาก เราอยากจะให้ นักแสดง นะครับไม่ว่ารุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ช่วยกันอนุรักษ์สิงโตไทยให้ดีครับ นะ เป็นความสวยสดงดงามและเป็นกีฬาที่ เรานั้น adapt ขึ้นมาเล่นครับจากทางเมืองนอกเมืองนาเข้ามาเอาตัวอย่างของเราไป แล้วไปเพิ่มเติมการแสดงนะเราก็คิดว่ามันแปลกใหม่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนะ คนไทยนั้นเป็นผู้ริเริ่ม การแสดงสิงโตชนิดนี้นะครับไม่ว่าจะกินส้มกินผักกินปูกินปลา หรือว่ากินสุรานะครับนะ และนี่เป็นหนึ่งผลงานการแสดง นะครับของสิงโต ในสไตล์สิงโตพื้นครับลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์ขอทางให้รถหน่อย พี่จะเอาอะไรออกครับ เดี๋ยวให้เขามาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเลื่อนเถอะ พี่ยังไม่มาเลยพี่เข้าห้องน้ำก่อนหรือเปล่า แล้วเขายังไม่มาเลย อ๋อ ไม่เราต้องถอยหลังแก ของเราอ๋อ เราเดินหน้าแล้วให้เขาออก
พี่เหลาครับ
เดี๋ยวรอให้เขาเข้ามานี่ก่อนมาถึงตรงนี้ก่อน
ครับนี่นะครับสิงโตไทยครับต่อตัวต้องไม่ถอดรองเท้า นะเป็นการต่อสี่คนนะสี่ชั้นสี่ป่ะ สามชั้นถือหัว เสียงปรบมือครับ ลูกสี่ชั้นสี่ชั้นถือหัวครับ ลูกพ่อไม้บางทรงฤทธิ์ครับ สิงโตไทยนะต้องใส่รองเท้า ครับเดี๋ยวเราจะถอยหลังนะเราจะถอยหลัง พอเดินหน้าไล่พี่เขาเลี้ยวซ้ายหน่อย ตั้งเวลาไว้ก่อน ลูกธนบุรีแป๊บนึงนะครับ นะครับในซอยขอรถออกด้วยนะจ๊ะ ครับตีวงนิดนึงนะพี่ชาย กราบประทานอภัยด้วยนะครับนะ